สีน้ำตาล
สีน้ำตาลที่ไหนสีฟ้า
<laughs> สีฟ้า
สีฟ้า
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ธันวากำลังเล่นน้ำกับพี่เกลลี่นะคะ วันนี้เราเล่นอ่างอะไรพี่เกล
เล่นอ่างกระบะซ่า
เอ อโอ้โหธันวาธันวาพุ่งเลยอะเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้โหไหนดูหน่อย วันนี้มีอะไรบ้างในกระบะทรายคะ
มีบอล
เออมีบอลแล้วก็อู้นี่อะไรอะธันวา
แม่แม่
ครับ
กุ้ง
โอ้อยากเล่นน้ำกับพี่เกลอ่ะสัตว์นะพี่เกลอันนี้อะไรบอกก่อนน้องธันวานี่อะไรที่พี่เกลถือนี่อะไรครับ
มีกุ้ง แม่กุ้งมาหานะคะทุกคน
<laughs> กุ้งใช่ไหม
ใช่
อ่ะบอกก่อนกุ้ง
ตุ๊ดบีเบอร์ดีจ้า
อื อโอ้โห
เดี๋ยว
อะไรอีกอะไรอีกตัวนี้อะไรน้องธันวาอันนี้อะไร
แล้วก็อันนี้ม้าน้ำ
ม้าน้ำ นี่นะคะม้าน้ำ
ธันวายังไม่รู้จัก
สา
ใช่
ว
ก็อันนี้ปู
ปูทะเล
ปูปูมีอันใหญ่ด้วยนะ
มีบอลเยอะเลยหลายสีเลยนะคะ
นี่ปูอันใหญ่
เดี๋ยวเรามาดูน้องธันวานี่สีอะไรครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลที่ไหนสีฟ้า
<laughs> สีฟ้า
สีฟ้า
อันนี้ล่ะนี่สีอะไร
สีเหลือง
สีเขียว
สีเขียว
สีเหลือง
สีเขียว
<laughs> สีเหลือง
อันนี้สีเขียวอันนี้สีเหลือง
<laughs> อันนี้สีเหลืองบอกก่อนสีเหลือง
สีเหลืองสีเขียว
เอ อ อันนี้ธันวาต้องรู้แน่เลย อันนี้สีอะไร
สีน้ำตาล
อันนี้สีอะไรดูก่อน
แดง
เออใช่ เพราะว่าน้องธันวาชอบกินสตรอเบอรี่
อันนี้สีอะไรอันนี้ธันวาชอบนะคะอันนี้สีอะไร
สีน้ำแดง
<laughs> สีน้ำแดง
สีน้ำตาลที่ไหน
<laughs> สีม่วง
สีม่วง
เออ นี่ธันวากำลังลองน้ำนะคะ ว้าว อันนี้ตัวอะไรพี่เกล
อันนี้ปู
ป
สีเขียว
ูนี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูว่ากระบะทรายเป็นยังไง นี่ก็คือกระบะทรายนะคะที่เราเอามาเล่น
มีเต่าด้วย
แล้วก็ตอนนี้ก็เอามาใส่น้ำแทนทรายนะคะ
แล้วก็นี่คืออุปกรณ์เล่นทราย
ใช่ เล่นทรายก็ได้เล่นน้ำก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวใช่ไหมคะ อ่า
มามานอนพี่แก้ว
เอาไหนเลือกได้เลย นี่มีเยอะแยะเลยค่ะ มีเรือด้วยนะน้องทัน นี่เห็นไหมครับ มีเรือด้วยเรือ ปล่อยมันลอยลงไปเลย
อันนี้เอามาจากในบ้าน
มีมีดด้วยนะคะ
นี่ปลอม
<laughs> แต่ว่าเป็นมีดแบบทำอาหารเนาะของปลอม นี่อุปกรณ์เล่นทรายเยอะเลย เออ มีที่ตักด้วย
ทุกคนจะรีบทำอะไรให้ดู
นี่
ไม่อ้าว
เออ <laughs> ตักไม่ได้
ปกติเห็น เขามันต้องแบบมันมัน
โอ้โหทำมาทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ญี่ปุ่น
เล่นบอล โอ้โห เล่นบอล เล่นบอล
อันนี้เป็นตาหลิวนะคะที่เราเคยรีวิวแล้ว
ใช่ตะลีทำกับข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
นี่ไข่เจียว
พี่เคก็สนุกน้องธันวาครับ เล่นน้ำให้ดูหน่อยเล่นยังไง ว่ายน้ำสิว่ายน้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เราจะไปว่ายน้ำ
ห้ามกินนะครับ เข้าใจไหมครับธันวา
น้องเต่าน้องเต่า
เออ เออ ล่าเต่าไปเลยแต่ห้ามกินนะ เพราะว่าน้ำเราแช่ไปแล้วเรากินไม่ได้นะครับ
อู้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 
ใช่มันธันวาอาจจะแอบฉี่ก็ได้
<laughs> ไม่แอบชี้น้องไม่แอบค่ะ น้องต้องบอกนะ ธันวาปวดฉี่ไหม
เขาจะบอกว่าปวดตี
ปวดฉี่ไหมครับ ไม่ปวดเหรอโอ้ บอลเออใส่นะเอาน้ำใส่บอลน้ำใส่บอล
บอลหนาวนั่นแหละ
เฮ้ยบอลหนาวไหมธันวาบอลหนาวไหมครับ
อ้าวหนาว
<laughs> ธันวาเอาน้ำใส่พี่เกลหน่อยพี่เกลอยากเปียก
เอ๊ะใส่ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้
<laughs>
ใส่แบบนี้ทำมาใส่ตรงนี้เออ
เออเย็นเลย
เออใส่ตรงนี้
นี่นะคะ ธันวาก็เล่นไปโอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้พี่เกล <laughs> เล่นน้ำกับธันวาก่อนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝนตกฝนตกฝนตก
นางเงือก ฝนตกเข้าบ้านแล้วฝนต
<laughs> ฝนตกฝนตก
ก
<laughs> โอ้ ระวังโดนหน้าพี่เกลเต็มๆ
ธันวาแฟมิลี่